สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้ มีเหรียญนะฮะมาให้ชมอีกหนึ่งเหรียญ คือ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปี สองพันห้าร้อยห้า นะฮะออกวัดพังเทียอำเภอสทิงพระนะฮะจังหวัดสงขลา ก็ เป็นเหรียญที่ไม่ค่อยได้พบเห็นนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเท่าที่รู้มานี่คือ เขาตีปลอมไปเลยนะฮะ ตีปลอมแล้วก็แบบว่าไม่ให้ความสำคัญกับกับเหรียญนี้เลย แต่พอดีเนี่ย เอ่อเวลาผ่านมาพอเขาทราบถึงรายละเอียดว่าเอิมออกยาออกมาจริงจากวัดนะฮะ วัดพังเทีย ก็เลยเป็นที่ยอมรับนะครับ ประวัติคร่าวๆเท่าที่ทราบมาก็คือ เป็น ของ พระครูเฉลียวนะฮะ สร้าง ก็ไม่ค่อยได้พบเห็นนะฮะเพราะว่าเป็นพระราคาหลักร้อยแล้วก็ ไม่เป็นที่นิยมมั้งฮะก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็น ตามสื่อหรือตามสถานที่ต่างๆน้อยครับ ก็ตามประวัตินะฮะ วัดพังเทียนะฮะอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเนี่ย มีรูปหล่อ นะฮะ ของหลวงปู่ทวดเนี่ยที่ ทำจากปูนผสมว่านนะฮะทาลักดำประดิษฐานอยู่ใน พระอุโบสถนะฮะวัดพังเทีย ต่อมาเนี่ยทาง พระครูประหลัดเฉลียวเนี่ยท่านอยากจะสร้าง โรงทานนะครับเพื่อเป็นการเหมือนกับ ให้ทานเกี่ยวกับอาหารกับทางผู้ยากไร้นะฮะแต่ว่าเงินนะท่านไม่พอ ปัจจัยของทางท่านน่ะ มีไม่พอ ก็เลยว่าเอออธิษฐานจิตกับหลวงปู่ทวดนะฮะ ว่าเออ อยากจะทำอย่างเงี้ยแต่ว่าเงินไม่พอแล้วก็ต่อมาท่านได้ เหมือนกับว่าได้ฝันไปฮะ ว่าหลวงปู่ทวดมาบอกว่าให้สร้างเหรียญสินะฮะ เพื่อจะได้มีรายได้เข้ามาในการทำโรงทานอันนี้ ท่านก็เลยไปปรึกษากับพระอาจารย์ทิมที่สร้างหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้ครับหลวงพระอาจารย์ทิมเลยมาเป็น เจ้าพิธีนะฮะแล้วก็ช่วย ระดมทุนตรงนี้มาให้จนสำเร็จนะฮะ แล้วก็ต่อมาเหมือนกับว่า หลวงปู่ทวดก็มาเข้าฝันอีกทีหนึ่งว่า ให้การพระส่วนหนึ่งนะฮะ เอาไว้แจกคนยากไร้ที่ ไม่มีเงินมากมากมายอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมี เหรียญของหลวงปู่ทวดเนี่ยเอาไว้คุ้มครองตัวด้วยนะครับ ก็ประวัติคร่าวๆที่ทราบมา เดี๋ยวเรามาดู องค์พระนะฮะ เนี่ยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็มียันอยู่ สี่ สี่ตัว นะฮะ ข้างหัวสองแล้วก็ข้างตัวสอง ด้านหลังก็เป็น ข้างบนจะเป็นยันนะฮะ แล้วก็เขียนว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืด ออกมาใหม่ๆคือคนที่เล่นพระเขาก็มองว่าเก๊กันเพราะเขาไม่ไม่ทราบที่มาที่ไปฮะของ ของรุ่นนี้ ครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก็ฝากไว้ สำหรับคนที่เข้ารับชมนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับ เอ่อรบกวนถ้าชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ กดกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนนะฮะเพราะเราลงคลิปทุกวันนะฮะคลิปใหม่ๆเราลงทุกวัน ขอบพระคุณครับ